สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะหันไปทางไหนก็จะมีแต่คนทานข้าวเหนียวมะม่วงกัน ดังนั้นนะคะ คลิปนี้แอนก็เลยมาชวนนึ่งข้าวเหนียวด้วยหม้อหุงข้าวในแบบง่ายๆ พร้อมทั้งวิธีมูนข้าวเหนียวไว้ทานในแบบง่ายๆกันค่ะ เพื่อนๆจะได้เอาไว้ทานกับมะม่วงสุกนะคะ ไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะค่ะเริ่มแรกเลยนะคะ เพื่อนๆนำข้าวเหนียว แอนใช้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ คือใช้ข้าวเหนียว หนึ่งถ้วยตวง หนึ่งถ้วยตวงของของเหลวนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า หนึ่งถ้วยตวงของเหลวเหมือนกันค่ะ แต่ก่อนที่จะนำไปหุงนะคะ แอนก็จะนำมาซาวนะคะ จนกระทั่งน้ำที่เราซาวข้าวนั้นใสค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เตรียมผ้าขาวบางชุบน้ำพอหมาดๆค่ะ มารองไว้ที่ก้นหม้อเพื่อกันข้าวเหนียวหลังจากที่เราหุงแล้วมันติดก้นหม้อนะคะแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ จากนั้นก็กดหม้อหุงข้าวหุงไปตามปกติเลยค่ะหลังจากที่หม้อข้าวเด้งแล้วนะคะ ก็คือเราจะเห็นว่าข้าวเหนียวสุกดีแล้วค่ะ ให้เรายงนะคะ เพื่อให้ข้าวเขาเรียงเม็ดค่ะ ยงให้ทั่วเลยค่ะ ข้าวเขาจะได้กระจายแล้วก็ไม่เกาะกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ จะให้ข้าวเหนียวนี้มีสีอัญชัน หรือว่าสีใบเตยนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปแอนจะมีลงรายละเอียดไว้ให้นะคะ สามารถที่จะใช้เป็นดอกอัญชันแห้งนะคะ ก็ได้ หรือว่าใช้ใบเตยนะคะ เพื่อให้ทำให้ข้าวเหนียวมีสีตามที่เราต้องการ แต่อันนี้แอนทำเป็นข้าวเหนียวสีปกตินะคะ ให้เพื่อนๆดู เผื่อแบบใครลองทำแบบจะได้ทำตามได้ไม่ยากเนี่ยค่ะ พอยงข้าวเรียงเม็ดดีเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะวอร์มไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ ก็คือกดคุกนะคะ กดหุงไปอีกประมาณ สิบ นาทีนะ แต่ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆ เอ่อ หุงออกมาแล้วรู้สึกว่าข้าวมันแฉะไปหรืออะไรไปนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะไม่ต้องหุงซ้ำอีกก็ได้นะคะ ก็คือว่าเปิดฝาผึ่งเอาไว้ค่ะ เขาก็จะแบบ เออ ไม่ ไม่ ไม่แฉะมากขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ หลังจากที่เราได้ข้าวเหนียวเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรา เอ่อ วอร์มเอาไว้ก่อนในหม้อหุงข้าวนี่แหละค่ะ แล้วเรามาไปเตรียมน้ำกะทิเพื่อที่จะนำมามูนข้าวเหนียวกันค่ะ แอนก็ใช้เป็นกะทินะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายใส่ใบเตยลงไปหน่อยเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็คนจนกระทั่งเขาเดือดตั้งไฟอ่อนจนเขาเดือดปุดๆ แล้วเรานำมาเทลงในข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ แล้วก็คลุกให้ทั่วนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้ สิบ นาทีค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ข้าวเหนียวมูนอร่อยๆไว้ทานกับมะม่วงสุกค่ะ อันนี้นะคะเป็นสีดอกอัญชันนะคะ อัตราส่วนประมาณนี้ ถ้าใครอยากได้สีใบเตยก็ประมาณนี้ค่ะ ลองทำดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ สำหรับจะได้มีข้าวเหนียวมะม่วงไว้ทานนะคะ ทำง่ายทานอร่อยค่ะ ใครสะดวกซื้อก็ซื้อ ใครสะดวกทำเองก็ลองทำดูค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แอนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ